3 ปีนั้นเป็นกองทุน จะไม่ได้เลือนหายไปจากใจของคน
อาต้อยเศรษฐา ศิริฉายากำลังผูกข้อมือให้กับนักแสดงรุ่นใหม่เพื่อรับขวัญเป็นสิริมงคล ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยความร่วมมือระหว่างโมโนกรุ๊ปและมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโส ในโอกาสที่มูลนิธินักแสดงอาวุโสครบรอบ 9 ปี และเพื่อเปิดโอกาสให้นักแสดงอาวุโสและนักแสดงรุ่นใหม่ได้พบปะกัน
ปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับ ก็คือครบรอบปีที่ 9 ในการจัดตั้ง มูลนิธิ สวัสดิการนักแสดงอาวุโสนะครับ ก็เลย ได้คุยกับทาง อาต้อยเศรษฐานะครับ ว่าเราน่าจะทำอะไรที่เป็นพิเศษหน่อย ก็เลยมีการทำบุญในวันนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปก็คงจะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะครับ เพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมนะครับ อีกหลาย ๆ ครั้งในปีนี้ครับ
นักแสดงอาวุโสที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ได้แก่ อามีพิสมัยวิไลศักดิ์ อาสะอาดเปี่ยมพงษาร และศิลปินนักแสดงมากฝีมือในอดีต ร่วมกันให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตบนโลกมายาแก่นักแสดงรุ่นใหม่
ก็รู้สึกดีใจมากที่ผมและน้องๆทุกคนได้มางานวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีโอกาสได้มีการผูกข้อไม้ข้อมือกันทุกคนตรงข้อมือข้างขวาข้างซ้ายนี่ก็จะมีกันเยอะมากนะคะเพราะว่าดาราอาวุโสวันนี้เนี่ยมากันหลายท่านมากๆเลยทีเดียวแล้วก็แต่ละท่านเนี่ยเป็นดาราที่เราชื่นชอบได้ดูท่านตั้งแต่เด็กๆมีโอกาสได้ใกล้ชิดเยอะขนาดนี้ดีใจมากๆค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณนะครับนักแสดงอาวุโสนะครับรุ่นแม่แม่ป้าป้าพี่คงไม่ได้นะฮะก็ขอบคุณที่ให้พรพวกเรานะครับเป็นพรที่ประเสริฐมากๆแล้วก็ขอให้พวกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับอยู่กับพวกเรานานๆครับ
ภายในงานยังมีการร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดของแม่อีสินีนาถโพธิเวชซึ่งในปีนี้ครบรอบ 85 ปี นอกจากนี้นะคะทางโมโนกรุ๊ปและมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโสยังจัดสานต่อกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมโดยในปีนี้ตั้งเป้าจัดกิจกรรมเพื่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกิจกรรมเพื่อเด็กที่ยากไร้หรือเด็กด้อยโอกาสโมโน 29 รายงาน